15รถเมื่อสักครู่ที่จอดก่อนที่ถึงไอ้ กลับมา
นี่ครับตำรวจทำหน้าที่ครับ เจ้าหน้าที่ทำหน้าที่ครับ นี่ครับรถผมครับทำหน้าที่ครับ จู่ๆก็มาตรวจอย่างนี้สุ่มสี่สุ่มห้าได้ไงครับไปธุระมาป้ายรถก็ไม่มีครับรถตำรวจนี่ แค่มาจอดโทรศัพท์ก็ผิดครับ นี่ครับป้ายทะเบียนครับ
กูทำอะไรให้มึง
ก็ไม่ได้ทำอะไรถ้าพี่ถามดีผมก็ตอบดีๆแต่พี่เขามาพูดอย่างเงี้ย
พูดอะไร
ถามดีๆมึงหวังไม่ให้ตรวจได้ไงอ่ะ
พี่ตรวจข้อหาอะไรพี่
มาตรวจ
ก็ตรวจสอบดูว่าเขาจอดรถอย่างนี้ได้ไงเราเป็นตำรวจเราต้องดูแลใช่ไหม
ของผิดกฎหมายนะทั้งหมดแหละมาตรวจสอบ
ก็ประชาชนสิทธิส่วนบุคคลคือเขาไปไหนมาไหนเขาสามารถที่จะจอดตรงนู้นตรงนี้ได้ตามสิทธิส่วนบุคคล
คุณก็ให้ตรวจหน่อย
ก็จอดดู
ผมให้ผมไม่ให้ผมยังไงผมจะไม่ให้อะผมไม่มีของผิดอยู่แล้วแต่พี่พูดดีๆหน่อยคนเหมือนกันน่ะ
พี่ไม่เคยเห็นไง
ใครไม่พูดไม่ดี
แล้วพูดไม่ดียังไงอ่ะพูดอะไรไม่ดี
ก็พี่มาถึงมาดับกุญแจรถผมถูกไหม
ขอให้เปิด
ถูกไหม
รถขอเครื่อง
ก็ถ้าพี่พูดดีๆน้องอย่างวันนั้นผมไปเจอที่แม่ตำอ่ะ น้องขอตรวจหน่อย ผมก็ให้ไม่ใช่ผมไม่ให้ผมก็ให้ความร่วมมือ
คุยดีๆคุณ
แล้วคุณจะมาดับกุญแจรถผมอย่างเงี้ยมันเกินไปอย่างรถพี่อย่างเงี้ยผมไปดับเลยอย่างเงี้ย
บัตรมีไหมบัตรประจำตัว
บัตรมี
ก็ดูเอามาให้ดูหน่อย
พระเจ้ามาพระเจ้าตัวไม่ถูกต้องเลย เราเจอราคาแล้วนะมูนี่อ่ะ
นี่ครับ
ไม่เป็นไรมีก็มีไม่ได้ว่าอะไร
นี่ก็มีกะ เราเจอราคาแล้วนะนี่อ่ะ
นี่ครับตำรวจทำหน้าที่โอ้โหมาตรวจรถมั่วซั่วอย่างเงี้ย
และตรวจที่ไหนมึงมั่วซั่วตรวจที่ไหนเขาตรวจมึงที่ไหน เขาตรวจดูบัตร มึงอยากอยู่ดีๆในประเทศไทยน่ะ
ไปเข้ามาตรวจดู
ผมมีสิทธิ์ค้นได้ครับพี่ค้นได้
แล้วมีใครค้นมึงของมึง
ค้นได้ครับ ถ้าเมื่อกี้พี่เขามาถึงแล้วพี่นะถ้าเขาไม่ดับกุญแจผมเขาขอดีๆน้องขอตรวจนี้ผมก็ไม่ว่า
เป็นวิธีการ
มาถึงแล้วมาดับกุญแจอย่างนี้มันไม่ถูกสิทธิส่วนบุคคลน่ะคุณจะมาละเมิดสิทธิส่วนบุคคลอย่างนี้ไม่ได้
ให้ความร่วมมือหน่อย
ก็ให้ถ้าพี่ขอดีๆผมก็ให้แต่พี่มาอยู่ๆแล้วพี่มาถึงแล้วมาดับกุญแจรถผมอย่างเงี้ยมันถูกไหม ผมไปเจอที่นู่นเขาบอก น้องขอตรวจหน่อยผมก็ให้ตรวจดีๆ เราไม่ผิดเราไม่กลัวอยู่แล้ว
บ้านอยู่ไหน
อยู่เวียงแก่นแต่มากรีดยางที่นี่ครับ
อะไรมาอยู่ได้2 ปีกว่าแล้ว
มาอยู่ได้ 2 ปีแล้วผมไม่เคยเจออย่างนี้เลยพี่
เรามา
ไม่มันพื้นที่นี่มันเป็นพื้นที่อันตรายนะ
แต่ว่ามันพื้นที่นี่มันพื้นที่เขา
พื้นที่อันตรายก็ใช่ไงพี่แต่พี่เขามาตรวจเขาก็ต้องพูด
อันตราย
มัน
ดีๆหน่อยเขา
เป็นพื้นที่อันตราย
ผมก็เข้าใจว่าเป็นพื้นที่อะไรมาอยู่เนี่ยหมู่บ้านนี้ก็ดังอยู่แล้วที่ไหนเขาก็รู้
เมื่อกี้มันพูดมันไม่ใช่อย่างนี้
ไม่ใช่ที่ไหนพี่มาถึงพี่ทำยังไงอ่ะบิดกุญแจรถผมอย่างเงี้ย
มันเป็นพื้นที่อันตรายมัน ถ้าเข้าไปมันต้องเข้าแบบอย่างนี้เข้าใจไหมถ้ามันไอ
ก็พูดดีๆก็ได้พี่อย่างเราอาชีพสุจริตเรากรีดยางเราทำงาน
ไม่เป็นไร เราก็แสดงความบริสุทธิ์นะ
เราก็แสดงพี่ไม่ใช่ผมไม่ให้ตรวจผมก็ให้ตรวจ แต่พี่เขาพูดดีๆหน่อยไม่ใช่เราเป็นเจ้าหน้าที่มาถึงกูจะสั่งใครก็ได้อย่างนี้
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ดูเจ้าหน้าที่เขาตรวจนะ ไปดูเจ้าหน้าที่เขาตรวจ
ดูก็ได้พี่
เฮ้ย
ตรวจเลยพี่ตามสบายเลยพี่
เอามาดูหน่อย
ไม่ต้องมามีอะไรกันนะ ที่ไหนที่ อ๋อ ไล่แล้วเจ้าของรถก็ดู เจ้าหน้าที่เขาตรวจไป
ครับ
นะ ไม่มีอะไรหรอก ย่างใช่
ยางของบุญศรีครับ ยางเนี่ยสวนที่อยู่ตรงเนี้ยกับไอ้ที่ข้างบ้านเนี่ย
ยาบุศรี
ครับของบุญศรี
บุญศรี
ครับ
บุญศรีหลังบ้านใหม่ๆใช่ไหมหลังใหญ่นะปะ
หลังใหญ่ๆที่ทางขึ้นนะพี่ที่มีรถไถคันหนึ่งแล้วก็มีวิโก้4 ประตูคันหนึ่ง
ให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่หน่อยเพราะมันเป็นพื้นที่อันตราย
ครับ
เพราะว่าเราอยู่ที่นี่นะเราเจอหลายครั้งเนี่ย ตอนนี้ต้อง
ถ้าเราบริสุทธิ์ให้เขาตรวจไปนะ
ก็มาพูดดีๆพี่ถ้าพูดดีๆอ่ะใครก็ให้ตรวจแหละเราก็ให้ความร่วมมือใช่ไหมถ้าทำผิดน่ะเราก็ว่าไปใช่ไหม
เป็นไรไม่เป็นไร
แต่มาถึงมาดับกุญแจรถอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ไง
ใช่เจ้าหน้าที่เขาอาจจะ
มึงคุยไม่รู้เรื่อง
โอ้โหพี่นั่นแหละไม่รู้เรื่องเลยพี่
เจ้าหน้าที่เขาอาจจะ
มาดูนี่มาดูนี่มาดูขอมึงคุยดีๆ
เอาไปดู
พี่คุยดีๆแม่ถามขนาดเมื่อกี้พี่เขามาถามว่าทำอะไร
มีสิทธิ์อะไรตรวจค้นกูมึงคุยอย่างนี้
ไปเขาเป็นตำรวจดู เจ้าหน้าที่เขา
ทำไมผมจะไม่มีสิทธิ์ถามอ่ะพี่
อ่ะกูแบบกูบอกมึงแล้วไง มีหมายไม่มีหมายไม่อะไร
หมาย
ทำไมผมจะไม่รู้อ่ะกฎหมายอ่ะ
ไม่รู้ได้ไง
อ้าวญาติผมก็เป็นอัยการผมก็รู้
ญาติมึงนู่นไม่ใช่ตัวมึง
ก็ญาติผมไงแต่เขาก็มีสิทธิ์ช่วยได้ไง
ช่วย
ถ้ามันผิดช่วยไม่ได้หรอก
ก็ถ้าผิดช่วยไม่ได้แต่ถ้าผมถูกอย่างเงี้ย
กูก็ให้ความร่วมมือ
คุณจะทำอะไรอ่ะ
รถนี่ไม่ต้องใช้หมาย
คุยอีกอย่างหนึ่งนี่คุยอีกอย่างหนึ่ง
คนนี้ครับคนนี้เลยครับ
อะไรไอ้เนี่ยมึงอยากอยู่ดีๆไหม อยู่กันดีๆเป็นมิตรเป็นพี่เป็นน้องกันสิ
เอาผมก็อยากอยู่ดีๆไงผมก็ผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกไง
เขาเงียบเงียบดูหัวหน้า
เดี๋ยวให้น้องไปดูก็ได้
นี่มาจากไหน
ผมอยู่เวียงแก่นครับแต่ผมพาแม่ไปทำผีอยู่บ้านไอ้ ขุน อันเนี้ยแม่เปาเนี่ย
ขุนห้วยแม่เปา
ขุนห้วยแม่เปาเนี่ย
มายังไง มาทำรถ ไปทำผี
วัวแซ่เหล้า
วัวแซ่เหล้า
แซ่เหล้าคือใคร
แซ่เหล้าคือแม่ครับ
เมียเราเนี่ยเมียนี่ เมียนี่ เมีย
แล้วเรามาอยู่บ้านใคร
ไม่ได้อยู่ครับมากรีดยางของบุญศรีครับ
มา พักที่ไหน
พักที่บ้าน บ้านที่อยู่ข้างล่างเนี่ยพี่
ที่สวน
ที่เลยหมู่บ้านไปบ้านดีๆข้างบนอ่ะจะมีบ้านอยู่ข้างล่างอ่ะ
เลี้ยงหมูนั่นเหรอ
ที่เลี้ยงหมู แต่เจ๊งไปแล้วเนี่ย รอแต่น้องนาเกียร์
ตกดอยละ
ไปมานี่เราจะจำนั่นได้เหรอเราไม่รู้อยู่ เราอยู่ใกล้ๆของน้อง
เยอะไหมกรีดยางเยอะไหม
เยอะครับ 3,000
3,000 กว่าต้นเนี่ย 3,000 กว่าต้นครับ
แบ่งครึ่ง
ครับ ถ้าไม่แบ่งครึ่งอยู่ไม่ได้เบอร์นี่
เขาแบ่ง